รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการสบายสบายสไตล์อลงกรณ์กับผมอาจารย์พลคนเกษตรนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่อลงกรณ์ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทนะครับ เพื่อจะมาพบกับท่านผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนนโยบายหลักๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมก็ได้ติดตามผ่านหน้าจอนะฮะรายการที่อาจารย์พลได้นำเสนอมาโดยตลอด วันนี้ก็มาพบกับท่านนะครับ ท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านอลงกรณ์พลบุตรนะครับ สวัสดีท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรามาอัปเดตกันนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของท่านมีมากมาย แต่วันนี้เรามาอยู่ที่เพชรบุรีนะครับ และท่านได้ให้เป็นข้อมูลไว้ว่ามีเรื่องราวของคำว่า Signature Phetchaburi Model เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอเป็นผู้ที่นำเอาความรู้จากท่านเนี่ยมอบให้ท่านผู้ชมว่า
ครับ
สิ่งที่ท่านกำลังจะกล่าวเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
เรื่องของ Signature Phetchaburi Menu เนี่ยครับอยู่ภายใต้โครงการเพชรบุรีโมเดล ซึ่งตอบโจทย์ เป้าหมายใหม่ของประเทศไทย ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งเริ่มต้นใช้แล้วนะครับ หนึ่งใน สิบสาม หมุดหมายของ เป้าหมายประเทศก็คือ การก้าวสู่เกษตรมูลค่าสูง สองก็คือเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องการให้ ยกระดับรายได้ของเกษตรกรและพี่น้องประชาชนคนไทย ในการที่จะใช้เครื่องยนต์สำคัญก็คือการเป็นประเทศ มหาอำนาจทางอาหารของโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจึงได้เริ่มต้น ขับเคลื่อน ภายใต้การ กำกับนโยบายของท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ การเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย ได้นำร่องที่จังหวัดเพชรบุรี เพราะว่าเราได้ขับเคลื่อนเพชรบุรีโมเดลมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วนะครับ โครงการที่ได้ริเริ่มใหม่นะครับ ก็คือโครงการในการที่จะ สร้างเมนูที่สะท้อนอัตลักษณ์ มีความเป็น ลักษณะเด่น ของ เมนูอาหาร ในแต่ละจังหวัด การเริ่มต้นที่เพชรบุรีเนี่ยเพื่อให้ ทุกจังหวัดเนี่ยสามารถขยายผลดำเนินการไปเพราะว่าหัวใจของการตลาดเนี่ยคือการสร้างความแตกต่าง และประเทศไทยเนี่ยมีสภาพด้านอาหาร
ครับ
มีศักยภาพด้านเกษตรมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวอันนี้เป็นจุดแข็งที่อยู่ในระดับต้นของโลกเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าเครื่องมือในการที่จะ สร้างฝันให้เป็นจริงเนี่ย ก็ได้มีการออกแบบ เพื่อให้ทุกจังหวัดเนี่ยมี เมนูอาหาร เมนูเครื่องดื่ม เมนูของว่าง เมนูท่องเที่ยวนะครับ ที่โดดเด่นของแต่ละจังหวัด ตามสภาพแต่ละจังหวัด
อืม
และในภาพรวมเนี่ยประเทศไทยก็จะมี อย่างน้อยเนี่ยเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เมนูหลัก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่มี signature menu
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นโครงการริเริ่มใหม่ๆและนี่เป็นรายการแรกนะครับที่ได้มีการเปิดเผย แนวทางของการขับเคลื่อนเราได้กำหนดการสร้างทีมงานขึ้นมารับผิดชอบโครงการนะครับ สองก็คือว่า จะเริ่มด้วยการเปิดกว้าง
ครับ
ให้คนจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยทั้งหมดไม่ว่าอยู่ในเพชรบุรีหรือว่าอยู่ ที่ไหนก็ตามนะทั้งในและต่างประเทศเนี่ย ได้ร่วม นำเสนอในมุมความคิด ข้อเสนอว่า
อืม
อย่างเมนูอาหารเพชรบุรีเนี่ยมีอะไรบ้างเสนอมาเลย
ครับ
นะ เเพราะว่าเราใช้ ระบบออนไลน์ครับ นะในการที่จะเปิด การ คัดเลือกเมนูของดีเมืองเพชรนะครับ
อืม
แล้วก็คำว่า signature เนี่ยเป็นคำสากลมากนะที่มีความโดดเด่นจุดเด่นจริงๆนะมีความพิเศษมีความเป็นพรีเมียมจริงๆเนี่ยจึงใช้คำว่า signature อย่างพวกเชฟระดับโลกนะ
อืม
เขาก็จะมีหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ย ถ้าบอกว่านี่คือ signature อันนี้หมายความว่าการันตีเลยว่าของดีแน่ๆ
ครับ
ที่ของดีแน่ๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีกรรมการในการพิจารณาคัดสรรจากผู้ทรงวุฒิจริงๆนะครับ
อืม
ของทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการโดยศูนย์ เอ ซี แล้วก็ภาคเกษตรกร นะครับแล้วก็หอการค้าสภาอุตสาหกรรมสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ในแต่ละจังหวัดนะครับ
อืม
อย่างเพชรบุรีเนี่ยเราก็จะมีอาหารที่ ค่อนข้างแตกต่างและโดดเด่นนะครับเช่น แกงหัวตาล ขนมจีนทอดมันอย่างเงี้ยจังหวัดอื่นไม่ก็จะรับประทานนะไม่ก็จะรู้จัก มาที่นี่เนี่ยมีแน่แล้วก็ ข้าวต้มสามกษัตริย์
อืม
ซึ่ง อันนี้มาจากประวัติศาสตร์เลยนะ
ครับ
รัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านเนี่ย ก็ทรงโปรดเพชรบุรีมากถึงกับมาสร้าง วังบ้านปืนนะครับ หรือว่าพระราชนิเวศ วังบ้านปืนเนี่ยนะครับรามราชนิเวศเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรี เมื่อครั้งเสด็จประพาสเนี่ย พระองค์ท่านเนี่ยได้สร้างเพชรบุรีโมเนเมนูเป็นคนแรกเลยนะครับ เป็นพระองค์แรกเลยก็คือข้าวต้มสามกษัตริย์
ครับ
โดยเอา เอา วัตถุดิบ อาหารทะเลเนี่ยมาแล้วก็ข้าวเมืองเพชรนะครับ
ครับ
ตรงนี้บันทึกในประวัติศาสตร์เลย
อืม
เราต้องการให้ เพชรบุรีหรือว่าทุกจังหวัดเนี่ยได้ค้นคว้าหาความแตกต่างแล้วก็เป็นจุดเด่นจริงๆนะฮะไม่ใช่เมนูใหม่
ครับ
แต่ว่าจากตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาสู่การเป็นฟิวชั่นได้สำหรับตอบโจทย์นะ New normal next normal สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศหรือว่าหรือว่าคนในจังหวัดของเรานะครับ
ครับ
ก็จะมีการสร้างสรรค์ภายใต้แนวคิดแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่อเนื่องไปนะครับหรือว่าการ ใช้ซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาผสมผสาน หรือของว่างอย่างข้าวแช่สามวังอย่างเงี้ยนะของเพชรบุรีเนี่ยเป็นเมือง พระราชาเรามีวังอยู่สามวัง ข้าวแช่เมืองเพชรก็มีความโดดเด่นผลไม้เมนูผลไม้เด็ด signature ชมพู่เพชร
อืม
นะตอนนี้ก็มีทุเรียนเพชรบุรีนะครับ หรือว่ามี ละมุด นะมีสับปะรด
ครับ
มีหลายอย่างฮะ ที่ถือว่ามีความโดดเด่นก็จะเปิดกว้าง จากนั้นเนี่ยเมื่อเราคัดเลือกคัดสรรได้จนเป็น Signature Phetchaburi Menu แล้วเนี่ย ก็จะขอความร่วมมือโดยร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับพาณิชย์จังหวัด การท่องเที่ยวหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐประชาชนเนี่ย ให้ โรงแรมรีสอร์ท ร้านอาหารภัตตาคารมีเมนูพื้นฐานนี้
ครับ
เรียกว่า Signature Phetchaburi Menu นะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ท่าน พี่น้องเกษตรกร ท่านผู้บริหารแต่ละจังหวัดนะครับ เพชรบุรีโมเดลเป็นโมเดลต้นแบบนะครับ เพราะฉะนั้นท่านได้รับชมเทปที่บันทึกร่วมกับท่านอลงกรณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็ต้องมีการเตรียมตัวเพราะว่าโมเดลหนึ่งก็จะก๊อปปี้แนวทางซึ่งโครงสร้างก็คงคล้ายๆกันแต่ว่าอัตลักษณ์ต่างๆเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับท่านอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ ให้แต่ละจังหวัดนะครับเตรียมตัวอย่างไรครับเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าท่านบอกว่านี่คือโครงการระดับชาติ เชิญครับ
ก็ภายใต้ ความร่วมมือนะครับระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เป็นการสำคัญนะฮะตลอดจน กระทรวงสาธารณสุข ทางด้านอย.มาตรฐานอาหารสินค้าเกษตรของมกชอะไรพวกนี้เรา
อืม
เราจะ ประสาน ไป ถึงท่านผู้ว่าทุกจังหวัดนะครับ โดยที่ท่านผู้ว่าเนี่ยก็เป็นประธานคปจ ที่ ช่วยกรุณารับผิดชอบงานกระทรวงเกษตรนะครับ รวมทั้ง คณะกรรมการ ขับเคลื่อน การพัฒนาเกษตรระดับจังหวัดซึ่งมีกสจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะครับแล้วก็ยังมีระดับอำเภอ ให้เดินหน้าพร้อมๆกัน แล้วก็ดู การขับเคลื่อนเพชรบุรีโมเดล นะครับเพราะว่าตรงนี้จะจะไม่ใช่เป็นโครงการที่เรียกว่านำร่องโครงการเดียวไม่มี การจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้การจะปฏิรูปประเทศนี้การจะยกระดับรายได้ของเกษตรกร ตลอดจนผู้ประกอบการแล้วก็ การสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆเนี่ยต้องทำพร้อมกันทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่นั้นก็จะเป็นแบบ
อืม
รวยกระจุกจนจะจนกระจายนะครับ
อืม ครับ
เกษตรกรก็ไม่มีโอกาสที่จะพ้นจากหนี้สินความยากจนนะครับ
ครับ
เราจึงเน้นมากเรื่องของเกษตรมูลค่าสูง เพราะว่านี่คือเป้าหมายใหม่เลย ต่อไปประเทศไทยเนี่ย จะต้องไม่เรียกว่าประเทศเกษตรกรรม
ครับ
เป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกอาหาร top สิบของโลก นะครับเป็นมหาอำนาจทางงานก็หมายความว่าข้าวเพียงไม่กี่กรัมเนี่ยสามารถที่จะทำเป็น อาหาร ready to eat นะครับ ที่เป็น packing นะทำเป็นแกงเป็นข้าวต้มเป็นมีของหวานอะไรพวกนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะทำจากข้าวที่ ตันละหมื่นสองหมื่นเนี่ยไปสู่ตันละแสนสองแสนได้ด้วยการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ยกระดับนะครับแล้วก็มีแบรนด์ตอนนี้เราตั้งคณะกรรมการพัฒนาแบรนด์เพชรบุรีด้วยนะครับเพื่อต่อยอดกับเรื่องของ Signature Phetchaburi Menu เนี่ยนะครับเพราะว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยคือการสร้างมูลค่าสูงสุดละ
ครับ
ก็จะต่อยอด Signature Phetchaburi Menu ก็จะเป็น หนึ่งแบรนด์นะแล้วเราจะมีมาตรฐาน Q ของกระทรวงเกษตร แล้วก็จะมี ความร่วมมือกับสมาคมเชฟนะครับ ที่มา
อืม
สร้างความมั่นใจแล้วก็ออกแบบการพัฒนาต่อยอดจากเมนูพื้นฐานเนี่ย ที่รับการคัดเลือกเนี่ยไปสู่เมนู เพื่อเฉพาะกลุ่มเช่นสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ครับ
เอ๊ะแกงหัวตาลนี่สำหรับคนจีนนี่คงจะไม่เหมือนกับแกงหัวตาลที่ฝรั่งกินนะหรือว่าข้าวแช่อย่างเงี้ยนะคือมันต้องต้องต้องออกแบบดีไซน์
อืม
การเดินหน้าตรงนี้เนี่ยก็อยากฝากไว้ทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนที่ได้รับชมรับฟังเนี่ย ได้มองเห็นภาพตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
และท้ายที่สุดคืออะไรเงินจะไหลเข้ากระเป๋า
ครับ
นะเปลี่ยนจากวัตถุดิบผลผลิตเกษตรเนี่ยมาสู่ การเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะมาเป็นทั้งแม้แต่อาหารทะเลเรานะ
ครับ
ก็เช่นเดียวกันอาหารปศุสัตว์ของเรา ทางด้านของพวกสเต็กนะ เรื่องของแม้แต่โคนมอย่างเงี้ยนมก็จะมีพวก cheese stick นะ ญี่ปุ่นนี่ขายทุกทุกร้านเลย
ครับ
เป็น snack นะฮะหรือสาหร่ายอย่างเงี้ย เราก็จะมีที่เป็น snack สาหร่ายเหมือนอย่างที่แบบตัวอย่างเช่นเถ้าแก่น้อยเป็นต้นเนี่ยนะ
อืม
วันนี้เราส่งเสริมที่เพชรบุรีเนี่ยเราก็ส่งเสริมสาหร่ายพวงองุ่นนะแล้วมีการแปรรูปและสาหร่ายชนิดอื่นๆที่ประเทศไทยทำเข้านะเราก็ผลิตได้ตรงนี้ขอให้แต่ละจังหวัดซึ่งแตกต่างกันอย่างภาคอีสานเนี่ยไม่มีทะเลอ่ะ นะแล้วก็มีสาหร่ายน้ำจืดมีผำ
ครับ
ผำตอนนี้เนี่ยที่เคยพูดว่าเป็นนโยบาย Future Food
ครับ
เอ่อเป็นพืชและอาหารแห่งอนาคตเนี่ยเพชรบุรีก็เดินหน้าไปเกือบทุกด้านแล้วนะ
ครับ
อีสานเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงผำเพราะว่าเป็นเป็นเป็นพืชอาหารพืชวัฒนธรรมเดิมอยู่แล้วภาคเหนือก็เช่นกันเพราะไม่มีทะเลไงใช่ไหมของเพชรบุรีเราเรียกยี่สิบสองจังหวัดชายทะเลก็จะมีสาหร่ายทะเลแต่ว่า ในผำเนี่ย ก็สามารถที่จะแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับประเทศตะวันตกตอนนี้เนี่ยถือว่าผำเนี่ยเป็น superfood
อืม
นะเป็น future food มีการแปรรูปทำเป็นผงแล้วบรรจุแคปซูลนะ หรือว่าเอาไปใช้แทนไข่กุ้งสำหรับอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งหลายเนี่ย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่อยากให้เห็นว่าการเดินหน้าแปรจากเป้าหมายของประเทศมาสู่การบริหารจัดการของกระทรวงเกษตร ซึ่งร่วมมือใกล้ชิดกับกระทรวงพาณิชย์นะฮะ ก็ได้ช่วยกันเต็มที่ผมเชื่อว่า ถ้าเราเดินหน้าอย่างนี้เนี่ยนะแล้วก็สร้างความเท่าเทียมในการพัฒนาทุกจังหวัดต้องมีโอกาสเท่ากัน
อืมครับ
เพราะว่าไม่ได้มีแค่ ชาวนาหรือเกษตรกรที่ยากจนอยู่ในจังหวัดเดียว นะเรายังมีปัญหาที่จะต้องให้ก้าวข้ามปัญหาความยากจนนะมาสู่เส้นทางใหม่
ครับ
และเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ลัดที่สุดเร็วที่สุดนะไม่ต้องรอกันถึงห้าสิบปีร้อยปี ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อเนื่องนะ แล้วก็ใช้หลักการบริหาร แบบกระจายอย่างทั่วถึง เดินหน้าไปพร้อมๆกันแล้วก็มีโครงการใหม่ๆที่ตอบโจทย์ตลาดความต้องการของตลาดตามยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตทั้งในและต่างประเทศเนี่ย ไม่เกินสี่ปีห้าปีครับเราเห็นหน้าเห็นหลังแน่นอน
ครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ได้รับฟังมานะครับสไตล์สบายสบายสไตล์อลงกรณ์ในช่วงแรกครับก็อัดแน่นไปด้วยด้านเนื้อหาสาระความรู้นะครับเพราะท่านอลงกรณ์ก็เรียกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะภารกิจของท่านเหน็ดเหนื่อยมากเพราะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลหรือองค์กรอีกหลายแห่งนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับว่าท่านมีเรื่องราวอะไรที่จะมาบอกท่านผู้ชมนะฮะเพื่อจะเตรียมตัวนะครับว่าเพชรบุรีโมเดลเนี่ยจะเป็นต้นแบบทำให้จังหวัดของท่านประสบความสำเร็จอย่างไรนะฮะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ ครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆจากที่ปรึกษานะท่านรัฐมนตรีท่านอลงกรณ์พลบุตรนะครับท่านบอกว่า จังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ ก็ยังมีซอยเป็นอำเภอซอยเป็นตำบลนะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านบอกเพชรบุรีโมเดลเนี่ยไม่ได้หมายถึงจังหวัด แค่นั้นมันยังมีซอยย่อยไปอีกเพราะฉะนั้นในระดับตำบลเนี่ยท่านก็มีโครงการนะครับ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลอันนี้มันโยงใยอะไรกับแนวทางของเพชรบุรีโมเดลครับท่าน
เพชรบุรีโมเดลเนี่ยถือว่าเป็น จังหวัดที่จะขับเคลื่อนเป็นตัวอย่าง นำร่องแล้วก็เพื่อให้เดินหน้าไปพร้อมๆกัน อีกเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้น กลไกใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นและก็กล่าวได้ว่าเป็นประเทศแรกในโลกนะมันมาจากการที่เราเห็นปัญหาในเรื่องของ เอ่อการพัฒนาระดับพื้นที่ที่เล็กที่สุดคือหมู่บ้านตำบล และก็ชุมชนในเมืองนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงได้ออกแบบ ในเรื่องของ คณะกรรมการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนระดับตำบลนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยได้ร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับหลายกระทรวงทบวงกรมและก็ทุกภาคส่วนนะครับ ในที่สุดเนี่ยตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมา เราได้มีการจัดตั้งกรรมการชุดนี้ครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
อื
นะครับ
มครับ
แปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลเรียบร้อยแล้วระหว่างนี้เนี่ย ในคณะกรรมการที่แต่งตั้ง โดยตำแหน่งเนี่ยก็ได้ คัดเลือก เพื่อแต่งตั้งบุคคลเช่นตัวแทนหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งคน
ครับ
ผู้ทรงคุณวุฒิ นะตำบลละสองคนตัวแทนประชาสังคมสองคนนะครับ พร้อมกับทำการสร้าง ความเข้าใจนะครับ เพื่อให้ฟันเฟือง เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า กลไกในระดับตำบลเนี่ยได้ เดินหน้าในเชิงการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับ ในส่วนเพชรบุรีเนี่ยเนื่องจากว่า ผมได้ออกแบบ โครงการนี้แล้วก็ได้รับความเห็นชอบจาก ท่านประธานคณะกรรมการ พัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนแห่งชาติ ซึ่งเป็นกรรมการระดับชาตินะครับ โดยมีท่านรัฐมนตรีเกษตรดรชวนศรีอ่อนเนี่ยเป็นประธานโดยตำแหน่ง ท่านก็ให้ความเห็นชอบ
ครับ
นะคณะกรรมการก็ให้ความเห็นชอบ แล้วก็ ทางการแต่งตั้งกลไกนี้ก็เดินหน้าแล้ว เพชรบุรีก็เริ่มขับเคลื่อนนะครับ ผมก็ได้มีการ ประชุมกลุ่มตำบลทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งท้องถิ่นพวกอบตเทศบาล หรือว่า เกษตรตำบลนะครับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านตำบล ตลอดจนภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตัวแทน เอ เอ ซี นะครับถ้าเราจะดูถึงการพัฒนาประเทศเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่า ในระบบราชการของเราเนี่ย ตั้งแต่ คณะรัฐมนตรี ลงมาถึง กระทรวงทบวงกรมทั้งหลายเนี่ยแล้วก็มาถึงราชการส่วนภูมิภาค และระดับจังหวัดเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างเกษตร เป็นต้นเนี่ยกระทรวงเกษตรเป็นต้นเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เราเรียกว่าเป็นเกษตรตำบลหนึ่งคนก็ดูหนึ่งตำบลขนาดใหญ่หรือว่าดูสองสามตำบลสามสี่ตำบลนะ
อืม
เรียกว่า นอกเหนือจากงานในกระทรวงเกษตรยังต้องต้องประสานการทำงานกับหลายกระทรวงนะครับแล้วก็ดูแลทั้งปัญหาดูแลเรื่องโครงการใหม่ๆของรัฐบาลเช่นโครงการประกันรายได้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเยอะไปหมดเลยมันมันเต็มกำลัง เพราะฉะนั้นการที่จะ มาพัฒนาเกษตรเนี่ยในระดับหมู่บ้านตำบลซึ่งตำบลหนึ่งเอาว่ามีสักสิบหมู่บ้านสิบสองหมู่บ้านมีประชากรประมาณตั้งแต่ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน เนี่ย เอ่อไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ
นะด้วยการเห็น ประเด็นปัญหาตรงนี้ในเชิงการพัฒนาและการทำหน้าที่เราจึงได้ออกแบบ กลไกใหม่ไง
ครับ
แล้วกลไกใหม่เนี่ยเราดึงมาหมดนะ ที่จะมาร่วมพัฒนา จากภาพใหม่ให้กับหมู่บ้านตำบลนะครับ มี ปลัดอำเภอเป็นประธาน
ครับ
มีผู้บริหารอบตนะครับ เเป็น ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นนะ ก็เป็นรองประธานแล้วมีตัวแทน หมู่บ้านซึ่งก็ขอให้ สรรหานะ ให้มากที่สุดจากอาสาสมัครเกษตรซึ่งเรามีอยู่ทุกหมู่บ้านตำบลอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับแล้วก็คุ้นเคยคุ้นงานอยู่แล้ว โดยมีเลขาเนี่ยก็คือเกษตรตำบล นะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการเดินหน้าและเพื่อง่ายต่อการเดินหน้าเนี่ยเราก็ออกแบบเมนู ว่าอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งตำบลเนี่ย
ครับ
ที่จะพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยได้ ในอย่างน้อยต้องมีอะไรบ้าง เช่น ให้มีโครงการชลประทานตำบล โดยที่มีอำนาจหน้าที่ในการ ดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
และระบบชลประทาน หมู่บ้านตำบลเนี่ยให้ครอบคลุม ทั้งตำบลเลย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราก็อ้อมีชลประทานเหรอ <laughs> ชลประทานเนี่ย ก็อยู่มาร้อยกว่าปีแล้วนะ ก็เวลาลงมาถึงในระดับชุมชนหมู่บ้านเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่จะเข้ามาได้นะฮะเพราะว่าเราได้มีการตั้งอบตแต่อบตเองก็ อยากจะทำอยากพัฒนาแต่ว่าไม่มี
อืม
งบประมาณไม่มีบุคลากรไม่มีเครื่องจักรไม่คือขาดแคลนมากนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ใน แต่ละตัวเนี่ยเราก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยมี โครงการชลประทานตำบล
ครับ
แล้วก็ ให้ตั้งอำนาจหน้าที่ของกรรมการตำบลเนี่ยสามารถตั้งคณะทำงานสามารถตั้ง คณะอนุกรรมการได้ก็จะมีคณะกรรมการ ขับเคลื่อนโครงการชลประทานตำบลนะมาสำรวจเลยว่าในสิบหมู่บ้านสิบสองหมู่บ้านสิบห้าหมู่บ้านเนี่ยหนึ่ง แหล่งน้ำ นะจะแหล่งน้ำธรรมชาติมีหรือไม่พอเพียงหรือไม่แหล่งน้ำ ชลทานมีสระกักเก็บนะของสาธารณะหรือของของประชาชนเนี่ยนะ พอหรือไม่ในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคสองก็คือว่าและต้องเป็นน้ำที่สะอาด สองก็คือว่ามาดูซิว่า มีน้ำเพื่อการเกษตรเพียงพอไหม มาดูซิว่าหมู่บ้านตำบลไหนที่เป็นที่ลุ่มน้ำท่วมซ้ำซาก หรือว่าตรงไหนเป็นที่ดอนน้ำไม่ถึงนะ ก็ทำการเกษตรก็ลำบากหรือว่าได้ผลผลิตต่ำ
ครับ
นะครับ หรือว่าน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะเกิดความยั่งยืนและร่วมกันแก้ปัญหาโดยเอาทรัพยากรไม่ใช่เราว่าเอ๊ะจะเอาเงินที่ไหนอบตก็มีงบจำกัดเพราะฉะนั้นก็มาดูว่าเอ๊ะจังหวัดมีไหมกลุ่มจังหวัดมีไหมนะหรือว่าเอ่อเราเรียกว่าลงแขกนะ โดยตั้งเป้าว่า หนึ่งหมู่บ้านต้องมีหนึ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำ
อืม
กลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยก็จะดูระบบการกระจายน้ำส่งน้ำด้วยเช่นอาจจะมีคลองชลประทานแต่ว่า พอเลยออกไปร้อยเมตรสองร้อยเมตรห้าร้อยเมตร ใครจะดูดน้ำขึ้นไปไหว
ครับ
ก็จะได้ตั้ง ได้ปั๊มสูบกันแค่ตาม พื้นที่ที่อยู่ริมชลประทาน เราก็บอกว่าอ่า เอ ซี เรามีเทคโนโลยีนะเช่นการสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำมาหมู่บ้านนี้อ้าวยาวไปห้ากิโลส่งด้วยท่อสองนิ้วสบายมากเลยลงทุนแค่ไม่เท่าไหร่นะแสนสองแสนบาทแต่ใช้ได้ยี่สิบปี
ครับ อืม
ซึ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยอาจจะได้ได้ประโยชน์สักห้าสิบหลังคาเรือนห้าสิบครอบครัว ก็มาลงขายเนี่ยเนี่ยนะ บ้านละครอบครัวละ สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน
ครับ
ก็มีสินเชื่อนะซึ่งเราบอกธกสบอกเอาหรือสหกรณ์บอกคุณได้สินเชื่อเนี่ยแต่ว่า คิดสี่ห้ากิโลเนี่ยมีน้ำอ่ะ นะแล้วก็จะมี การขุดบ่อสระอะไรเพื่อรับน้ำ กักน้ำนะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการพัฒนาการกระจายการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพด้วย
ครับ
นะและอย่างทั่วถึง ทำการเกษตรได้ทุกอย่างทั้งพืชประมงปศุสัตว์ได้เพิ่มขึ้นที่สำคัญที่ดินมีราคาขึ้นแน่นอนแทนที่จะเป็นที่ที่ทำอะไรไม่ค่อยได้แห้งแล้งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ทางตะวันตกติดชายเขาเนี่ย ก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้นะ
ครับ
ดังนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งให้ยกตัวอย่างหรือว่าการที่มี อย่างน้อย หนึ่งตำบลเนี่ยต้องมีร้านค้าเกษตรปลอดภัย
อืม
เพื่อที่จะเป็นแหล่งจำหน่ายนะทั้งสินค้าประมงน้ำจืดน้ำเค็มนะครับ สินค้าปศุสัตว์เนื้อสัตว์เนื้อหมูอะไรต่างๆเนื้อไก่นะครับหรือว่าไข่ไก่แล้วก็ แล้วก็ พืชผักอะไรที่สะอาดปลอดภัยเราเน้นเรื่องของเกษตรปลอดภัยอาหารปลอดภัย
ครับ
ไม่ได้สร้างใหม่แต่ว่าจะรับสมัคร
อืม
แล้วก็ดูว่าอันไหนเข้าสเปคนะ มีตู้แช่หรือไม่อะไรต่างๆเพื่อรักษาคุณภาพของอาหารถ้าลองคิดสิว่าถ้าเรามีร้านอย่างนี้เนี่ย เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า แห่ง ระดับอำเภออีกแปดร้อยเจ็ดสิบแปดนะระดับจังหวัดอีกเนี่ย เราจะมีเครือข่ายร้านค้า เกษตรปลอดภัยนะ Green Shop Clean Shop นะ
อืม
และจะมีการตรวจรับรอง โดยอย่างกรมประมงเขาก็มี ตรารับรองนะครับ มาตรฐานปศุสัตว์ก็มีปศุสัตว์โอเคเห็นไหม
ครับ
มกชก็มีตาคิวอย่างเงี้ย เรายังให้อตกนะองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรเนี่ยมาทำหน้าที่ด้วยนะในการดูแลมาตรฐานคุณภาพ แล้วก็การสร้างแบรนด์การโปรโมทด้านการตลาด
ครับ
เราจะมีร้านค้าเครือข่ายเกิดขึ้นทันทีเกือบหมื่นสาขานะ
อืมครับ
นะเกือบใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็สินค้าที่ผลิตที่ไหนเนี่ยเช่นเพชรบุรีผลิตที่ไหนก็จะกระจายไปในเก้าสิบสามล้าน นะ เป็นหลัก ผลิตที่ไหนขายที่ไหนตามหลักนโยบาย zero กิโลเมตรอะนะ
ครับ
หลักกิโลเมตรที่ศูนย์เนี่ยผลิตที่ไหนขายที่นั่นเนี่ย ก็จะสร้างเศรษฐกิจตำบลขึ้นมาสร้างเศรษฐกิจหมู่บ้านสร้างเศรษฐกิจอำเภอจังหวัดขึ้นมา
ครับ
มันจะก่อให้เกิดเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ย ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ยกมาครับ
ครับ เวลาจำกัดมากครับท่านทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งว่าที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบโครงการของท่านและเรียกว่ารีบปฏิบัติให้เห็นรูปธรรมท่านจะมีแนวทางอย่างไรครับเชิญเลยครับ
ผมคิดว่าที่ได้กล่าวมาเป็นตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ จะส่งต่อไปถึงการขับเคลื่อนทุกจังหวัดนะไปพร้อมๆกันเนี่ยเพียงแต่ว่าเพชรบุรีเนี่ยเนื่องจากว่าผมอยู่เพชรบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ เริ่มการสร้างการรับรู้ แล้วก็ได้ ขยายผลนะ เพื่อให้ครอบคลุมทั้งเก้าสิบสามตำบลก็เช่นเดียวกัน แต่ละจังหวัดก็สามารถเดินหน้าได้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง ท่านรัฐมนตรี ก็ได้ ให้ทุกจังหวัดนะเช่นเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยได้ได้เดินหน้าเรื่องนี้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ข้าวปลาคือของจริงอะนะ
อืม
เราเน้นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจบนฐานของเกษตรอาหาร ได้เน้นสิ่งสำคัญมากก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
หรือว่าการแก้ปัญหาเป็นจุดๆนะ เราถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดละนะ
อืม
ที่ ประชาชนและชุมชนทั่วทั้งประเทศเนี่ยจะได้ มาร่วมมือกัน
ครับ
แล้วก็เดินหน้าประเทศนะ ก้าวไปสู่ ก้าวใหม่ของประเทศไทยเป็นก้าวที่ต้องกล้าเดิน
ครับ
นะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามก็ต้องฝ่าฟัน แล้วก็ การเห็นความหวังอนาคตใหม่ๆเท่านั้นแหละที่จะทำให้ทุกคนมีความหวัง ไม่ใช่หันไปก็มีแต่ หนี้สินความยากจนนะแล้วก็วิธีการแบบเดิมๆหรือว่าต่างคนต่างอยู่
ครับ
นะครับการรวมพลัง ของชุมชน และทุกภาคส่วนนะไม่ใช่แค่ภาครัฐหรือมองดูเออเมื่อไหร่ภาครัฐจะมีงบ ไม่ใช่แนวทางนี้แน่นอนเราต้องเริ่มเปลี่ยนความคิดนะทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีเกษตรกรก็ดีนะภาคเอกชนหรือว่า ผู้ที่ประสงค์จะร่วมเดินหน้าสร้างก้าวใหม่ให้กับประเทศและชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับ ก็ขอให้ช่วยกันนะครับในการเดินหน้าผมคนเดียวทำไม่สำเร็จหรอกถ้ารัฐมนตรีคนเดียวทำไม่สำเร็จรัฐบาลฝ่ายเดียวทำไม่สำเร็จนอกจากว่าเราได้ มาร่วมแรงร่วมใจ นะแล้วก็เดินหน้าอย่างมีกลยุทธ์
ครับ
นะพร้อมๆกันครับ
ครับก็ภายใต้การขับเคลื่อนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้รัฐบาลชุดนี้นะครับก็เป็นรูปธรรมมากๆนะครับอาจารย์พลก็ทำหน้าที่นะครับได้มาพูดคุยกับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอลงกรณ์พลบุตรก็ให้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวเรายังมีเนื้อหานะครับที่จะนำเสนอในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านอลงกรณ์พลบุตรเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากท่านครับ
ครับ
เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ